สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับตามรอยตามเราในวันนี้นะผมจะพาลูกสาวมาปั่นจักรยานที่สุวรรณภูมิเป็นครั้งแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่างๆนะครับในการพาลูกมาปั่นจักรยานที่สนามแห่งนี้กันเอาใจช่วยกันด้วยนะว่าลูกผมจะปั่นรอดไหมกับเส้นทางเกือบ ยี่สิบสี่ กิโลเลยทีเดียว ติดตามไปพร้อมกันนะครับกับตามรอยตามเรา โอเค พร้อมยังจ๊ะ
พร้อมแล้วครับ
ไปเราไปสมัครกันก่อน เอาเลย สนามปั่นจักรยานเจริญสุขมงคลจิตก่อนเราจะเข้าไปเราจะต้องลงทะเบียนก่อนนะโดยใช้บัตรประชาชนเพื่อแลก Snap ไว้ใช้ในการเข้าไปในสนามปั่นและ Snap นะมันสามารถเติมเงินได้นะเอาไว้ใช้สำหรับซื้อน้ำในตู้อัตโนมัติและทุกคนที่จะเข้าไปปั่นนะจะต้องใส่รองเท้าผ้าใบหมวกกันน็อกทุกครั้งเลยรวมถึงไฟติดจักรยานหน้าหลังสำหรับตอนกลางคืนด้วยนะสนามก็จะเปิดประมาณหกโมงเช้าถึงสามทุ่มและคันสุดท้ายจะให้เข้าเวลาประมาณสองทุ่ม ลงทะเบียนให้น้อง
เดี๋ยวขอเป็นประชาชนด้วยครับ
ใช้เบอร์เดียวกับผมได้ไหม
เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปนะครับ
น่าถ่ายรูป อ่ะแกะแกะ แล้วก็ใส่ข้อมือไว้ อ่ะข้างไหนก็ได้ เอาละ พร้อมละ สนามปั่นจักรยานจะมีเส้นทางทั้งหมด ยี่สิบสามจุดห้า กิโล โดยจะมีจุดพักและห้องน้ำให้บริการทั้งหมด สาม จุด ในหลักกิโลที่ ห้า สิบ และ สิบห้า ตามลำดับ เอาเลย นั่นแหละเข้าช่องแล้วก็เอา ติดติดติด ซ้ายหรือขวาก็ได้ นั่นแหละนั่นแหละ เออ อ่า เอาแล้วนะ พร้อม ไหวแน่นะ
แม่
เราต้องอยู่เลนซ้ายตลอดนะเราปั่นช้า อ่านำไปเลย ซ้ายซ้าย ชิดซ้ายสุดเลยจ้ะ ไม่ต้องปั่นเร็วนะปั่นตั้งหลายชั่วโมง เดี๋ยวเหนื่อย นะทางไกลไหม ดูวิวสิสวยนะ แวะเข้าห้องน้ำแวะทันพัก
ยังไม่ปวด
แล้วแพ็คพักกินน้ำไหม
กิน
ตรงนี้กิโลเมตรที่ห้าจุดสอง มีห้องน้ำจุดแรกครับ
ทำแล้วกี่กิโลนะ
ห้าจุดสองห้า ผ่านมาห้ากิโลแล้ว
ห้ากิโล
เหลืออีกเกือบยี่สิบโล
สิบเก้าโล
เห็นไหมมีที่กดน้ำด้วยแต่เราไม่ได้แลกสแนปมา ไง เป็นไงบ้าง คนเยอะเลยฮะ
อึ้งเลย
เร็วด้วยเนาะ
เร็วมาก ไปไปไปนู่นแล้ว
ตามเขาไหม
ไม่ตามตามไม่ไหว
อ้าวพักพัก
Caught a little bit of magic in your eyes last night. You were shooting pool, we were taking shots under the dim lights. Got a little smile, it knocked me off of my seat. I started falling, I started falling for you. And I didn't know what to do, but I knew that I had to make a move. From the moment that I watched you walk into my life, yeah. I just knew that I had to make a move.
ถึงแล้ว
And I knew that I had to be with you. I just knew that I had to be with you. Thought about a
เป็นไงบ้าง ครบแล้ว เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
สำเร็จแล้ว อีกรอบไหม
ไม่ กินเทส
และแล้วนะลูกผมก็ปั่นจักรยานครบรอบ ยี่สิบสามจุดห้า กิโล ที่สนามปั่นสุวรรณภูมิครั้งแรกของเขาเลยนะ โดยใช้เวลาทั้งหมดถึง สอง ชั่วโมงเท่านั้น ขอบคุณนะครับที่ติดตามจนถึงณตอนนี้นะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วติดตามตามรอยตามเราในครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย